จงหาค่าของจำนวนต่อไปนี้ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง หกร้อยยี่สิบห้า อะไรคูณกัน สองตัว หกร้อยยี่สิบห้า เอาเท่ากับมาเลย
ยี่ห้า
ยี่สิบห้า
โอเคค่ะ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า ตอบ ยี่สิบห้า เสร็จแล้วค่ะ ได้คำตอบ ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สอง ลบ สองพันหกร้อยหนึ่ง อะไรคูณกัน อะไรคูณกันคะ มีไหม มีไหม อะไรคูณกัน สองพันหกร้อยหนึ่ง มีไหม อะไรคูณกัน สองพันหกร้อยหนึ่ง สอง หกศูนย์หนึ่ง ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดคูณห้าสิบเอ็ด ลบห้าสิบเอ็ดนะคะ นี่ข้อที่สอง ต่อไปข้อที่สาม สิบสองจุดเก้าหก รากที่สองของ สิบสองจุดเก้าหก อะไรคูณกันได้ สิบสองจุดเก้าหก สิบสองจุดเก้าหก อะไรคูณกันคะ อะไรคูณกัน มีเครื่องคิดเลขไหม สามจุดหกคูณสามจุดหก นะคะ ข้อนี้ตอบ สามจุดหก เดี๋ยวครูจะบอกวิธีการทำทำยังไงนะคะ ข้อที่สี่ ลบ ข้อนี้เคยทำมาบ้างแล้วข้อนี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหก ลบ อะไรคูณกัน ศูนย์จุดศูนย์หก คูณ ศูนย์จุดศูนย์หก ไม่พอ เดี๋ยวนะคะ ลบ ศูนย์จุดศูนย์หก คูณ ศูนย์จุดศูนย์หก เท่ากับลบ ศูนย์จุดศูนย์หก เพราะว่าอันนี้สองตำแหน่ง สองตำแหน่งคูณกันจะได้เป็นสี่ตำแหน่งนะคะ นี่คือข้อที่สี่ ต่อไปข้อที่ห้า ข้อที่ห้า ลบ รากที่สองของ แปดสิบเอ็ด หกร้อยยี่สิบห้า อะไรคูณกันสองตัวได้แปดสิบเอ็ดตอบหน่อย แปดสิบเอ็ด อะไรคะ
เก้าเก้าค่ะ
โอเคค่ะหกร้อยยี่สิบห้าล่ะ
เก้าคูณเก้า
ทันไหม ก็ตอบเป็นลบเก้าส่วน ยี่สิบห้า นี่ข้อที่ห้านะคะ ต่อไปข้อที่หก ข้อที่หกรากที่สอง ของสิบเก้ายกกำลังสอง มันยกกำลังสอง สิบเก้ายกกำลังสองคือสิบเก้าคูณสิบเก้า นักเรียน ไม่ต้องไปคูณสิบเก้าคูณสิบเก้าได้เท่าไหร่ไม่ต้องไปคูณนะคะมันเหมือนกันสองตัวดึงออกมาเลยค่ะ ถ้าสิบเก้าคูณสิบเก้ามันได้เท่าไหร่ สิบเก้าคูณสิบเก้ามันได้เท่าไหร่ สามร้อยเท่าไหร่ สิบเก้าคูณสิบเก้าได้เท่าไหร่ สมมุติว่านักเรียนจะเขียนแบบนี้นะคะ ดูนะคะข้อที่หก
สามหกหนึ่ง
สามหกหนึ่งใช่ไหม อ่ะสามหกหนึ่ง สามหกหนึ่งก็แยกออกมาเป็นสิบเก้าคูณสิบเก้าก็หลุดออกมาเป็นสิบเก้าเหมือนเดิม แสดงว่าตรงนี้ไม่ต้อง นะคะไม่ต้องเขียน ไม่จำเป็นนะคะมันเหมือนกันสองตัวอยู่แล้ว มันตอบได้ตั้งแต่สิบเก้าคูณสิบเก้าแล้ว ตอบได้เลยค่ะ สิบเก้ายกกำลังสองคือสิบเก้าคูณสิบเก้าออกมาคือสิบเก้าได้คำตอบ นะคะไม่ต้องไปคูณได้สามหกหนึ่งไม่ต้องนะไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าถ้าสามหกหนึ่งก็ต้องแยกออกมาเหมือนเดิมเป็นสิบเก้าคูณสิบเก้านะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ด ลบสิบสองส่วนสิบเจ็ดทั้งหมดยกกำลังสอง รากที่สองของตัวนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้เป็น ลบสิบสองส่วนสิบเจ็ด คูณกันนะคะลบสิบสองส่วนสิบเจ็ด คูณกัน ลบคูณลบได้อะไร ลบคูณลบได้อะไร
บวก
ลบคูณลบได้บวกเหมือนกันสองตัวดึงมาหนึ่งตัวเลยค่ะ ตอบสิบสองส่วนสิบเจ็ดค่ะข้อนี้เสร็จแล้วได้คำตอบ ลบคูณลบเป็นบวกนะคะลบคูณลบเป็นบวก หลุดออกจากค่ารากนี้มา ข้อที่แปด ลบ รากที่สองของ ลบ ศูนย์จุด ศูนย์สามเจ็ดนักเรียนไม่ต้องไป นำสู่ลบ ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ด คูณกันสองตัวไม่จำเป็นนะคะ ไม่จำเป็นนะคะบอกไว้ก่อนนะไม่จำเป็น ลบ ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ด คูณกับลบ ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ด ไม่พอ เดี๋ยวครูเขียนตัวเล็กๆลงหน่อย เหมือนกันสองตัวดึงมาหนึ่งตัวเลยค่ะลบคูณลบเป็นบวกก็คูณได้ปกติธรรมดานะคะเครื่องหมาย นะคะข้อที่แปดข้อที่แปด ลบ ลบ ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ด ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบนะคะ มันคือลบ ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ด คูณกับลบ ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ด ลบตัวนี้รออยู่ดึงลงมาลบคูณลบเป็นบวกนะคะข้างในค่ารากข้างในรากที่สองติดลบไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่ามันยกกำลังสองมันยกกำลังคู่มันจะหมดไปนะคะ มันก็จะได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ด แต่บางคนบอกอ้าวแล้วทำไมติดลบเพราะว่าลบตัวนี้มันรออยู่ข้างหน้าแล้วค่ะมันคนละตัวกันนะคะโอเคนะข้อที่แปดตอบลบ ศูนย์จุดศูนย์สามเจ็ด ค่ะ โอเคไหมพอได้ไหม